ekkrit pachimsawat เป็นชื่อของนักตกปลาคนแรกที่สร้างตำนานให้กับธิดาทะเล ความเร็วที่สัตว์ยักษ์พาสายออกไปจากรอก ทำให้เดวิดต้องหันมาบอกกับลูกค้าของเขาว่า ขณะนี้เรากำลังสู้กับ black marlin ขนาดใหญ่ เมื่อดูจากน้ำหนักการลากสายจากรอกที่ตั้งเบรกไว้ค่อนข้างแข็ง เดวิดยังคาดคะเนออกไปอีกว่า black marlin ตัวแรกของธิดาทะเลจะต้องมีน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม มันน่าจะเป็น trophy prize ที่นักตกปลาสามารถนำไปอวดกับใครๆได้ แต่สำหรับนักล่ามืออาชีพอย่างเดวิดชี สิ่งที่ยิ่งใหญ่พอจะเป็นการันตี certificate นั้นเขาตั้งเป้าไว้ที่ black marlin ขนาดใหญ่ ในน้ำหนักตั้งแต่ สี่ร้อย กิโลกรัมขึ้นไป
Oh, the big one. Oh. เปิดประตูแล้วเปิดประตู
มันเหมือนการฆ่าตัวตายของนักมวยตาบอดที่ฮึกหาญมาท้าชกกับนักมวยระดับแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทยังไงก็อย่างนั้น และนี่คือต้นเหตุของตำนานการล่า black marlin ที่ทำเอากัปตันเท่าแทบเสียประสาท จนพานพาโลอาละวาดฟาดหางเอากับเพื่อนคู่หูที่ร่วมงานมานานกว่าสี่ปี ในชีวิตการเป็น riggerman ของชาลีโมนเขาบอกกับเราว่าตั้งแต่ออกเรือตกปลากับเดวิดมาเขาเพิ่งจะได้เห็น black marlin ก็จากทะเลในเมืองไทย ปลาชนิดนี้